สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดลัคนากรกฎก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ กรกฎ ราศีกรกฎคือราศีธาตุน้ำ ดาวประจำตัวคือดาวจันทร์ เพราะฉะนั้นก็จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนพระจันทร์นั่นแหละค่ะนะ เรามาจับลูกเต๋ากันก่อน ลูกเต๋าเสี่ยงทาย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชาวราศีกรกฎที่ผ่านมา อุ๊ยขอโทษค่ะ กระดึบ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 ถอยกล้องนิดนึง อ่า สำหรับช่วงที่ผ่านมานะคะสำหรับชาวราศีกรกฎอะไรหลายๆอย่าง ยังไม่เป็นอย่างใจหวังนะคะ เรียกได้ว่าจะพูดอะไรจะทำอะไร สาริกาลิ้นทอง ที่ผ่านมานี่คือสาริกาลิ้นทองใครทำอาชีพเซลล์สุดยอด คุยกับลูกค้าลูกค้าโทรเข้ามาไม่ขาดสายได้พูดได้คุยได้ทำอะไรไม่ขาดสายนะคะ หรือว่ามีไอเดียบรรเจิดไอเดียที่พร้อมจะทำอะไรหลากหลายอย่างได้พร้อมๆกัน แต่ติดนิดนึงค่อนข้างที่จะยังมีอะไรยังไม่ได้ดั่งใจเหมือนคิดกระวนกระวายอยู่ในใจยังสับสนนะ ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงสำหรับ ตัวของชาวราศีกรกฎเองนะคะ อารมณ์ไม่เสถียรนั่นเอง อ่า ต่อมา ค่ะ ถ้า ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีความเป็นผู้หญิง ผู้หญิง ต้องคอยบริการ คอยทำนู่นทำนี่ ถ้าเป็นผู้ชายก็ช่วงนี้ก็จะมีความ เอ่อ เซนซิทีฟสูงนิดนึง ค่อนข้างมีความคิดมากนะคะ แต่ก็พร้อมที่จะทำงาน ได้อย่างหลากหลาย มีบารมี มีโอกาส มีโอกาสได้ทำธุรกิจ ถ้าใครที่สนใจในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่า เริ่มลงมือทำได้ อาจจะคิดวิเคราะห์ก่อน อาจจะพูดคุยกับคนหลายๆคน แล้วค่อยมาจัดสรรปันส่วนในการจัดการ วางแผนเป้าหมาย เรื่องของงานนะคะ เอาล่ะ เป็นตัวแทนชาวราศีกรกฎนะคะ ในการทำนายดวงในครั้งนี้ ใบแรกได้ขึ้นมา ได้พระรามนางสีดานะคะ คู่แท้ ถ้าใครจะทำงานทำอะไรก็แล้วแต่ทำกับคู่ ทำกับแฟน ทำกับเพื่อน ทำกับพันธมิตร หุ้นส่วนได้หมดเลย เป็นช่วงที่มีความฝันเยอะ มีความจินตนาการค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ อะไรอะไรหลายอย่างก็ค่อนข้างที่จะเป็นใจ แต่มีติดอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละ ติดอยู่ในใจเนี่ยแหละ ว่าพลังงาน อ่า ภายในจิตใจของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายสักหน่อยหนึ่ง นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนคอยช่วยผลักช่วยดันช่วยทำไปโลดเลยค่ะ เรื่องของการเงินได้พระแม่ลักษมี ได้พระแม่ลักษมีจักรพรรดินีนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินได้เงินจากคู่ได้เงินจากหุ้นส่วนได้เงินจาก เอ่อ เงินปันผลเงินอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเงินในช่วงนี้ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายหยิบจับใช้สอยได้ตลอดเนาะ ได้นางสีดา นั่งคิดเนี่ยติดเรื่องของความคิด บางทีก็อยากมี บางทีก็ไม่อยากมี บางทีก็อยากทำ บางทีก็ไม่อยากทำ อยากปล่อยเบลอเบลอว่างๆ เคว้งเคว้งคว้างคว้างต่อไปนะ <laughs> ระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนิดนึง ถึงมีเงินเข้ามามากก็จริงนะคะ แต่เงินเนี้ยระวังเรื่องของต้องมีการจัดการงานอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง ซึ่งอาจจะส่งผลไม่ค่อย work สำหรับตัวคุณ อาจจะเป็นพลังด้านลบที่ทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีความปวดหัวมีความเครียด ถ้าใครมีคนที่จะมาขอยืมเงินนะ คิดดูให้ดีก่อน ก่อนที่จะให้ยืม ใบต่อมาได้พระขันธกุมาร พร้อมลุยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ จิตใจ จิตใจผู้หญิงผู้หญิง แต่การบู๊การลุยเนี่ยเหมือนผู้ชายเลยค่ะ เหมือนเด็กเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูงสักนิดนึงนะคะ จะทำอะไรเหนื่อยแหละ คนเขาใช้เราไปทำนู่นทำนี่นะ แล้วเราก็ไปไม่ไป หรือบางทีก็ไปหาแฟน ไปกับแฟน แฟนอยู่อีกที่ เราต้องเป็นคนไปหาแฟนนะคะ ต้องเดินทางมาหากัน ค่อนข้างเหนื่อย แฟนเราเนี่ยมีค่อนข้างมีเป้าหมาย เป้าหมายที่จะพุ่งชน เป้าหมายที่จะทำงาน หรือบางคนถ้ายังโสดอยู่นะ ตัวคุณเองก็มีเป้าหมาย เป้าหมายที่จะทำแล้วล่ะ ฉันจะลงทุนแล้วล่ะ ฉันพร้อมที่จะไปแล้วล่ะ ฉันพร้อมที่จะทำแล้วล่ะ นะคะ มาดูกันอีกทีหนึ่ง เรื่องสุขภาพเนี่ย ชาวราศีกรกฎขอให้ระมัดระวังนิดนึง ถ้าการเงินดี สุขภาพไม่ค่อยดี กระสอบกระแสก็ออกแอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า การเงินไม่ค่อยแข็งแรง สุขภาพจะแข็งแรง แข็งแรงเลยทีเดียวเนาะ ก็ ก็เอาก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีเหตุผลอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจัง จริงจังกับงาน จริงจังกับสิ่งที่ทำอยู่ เพราะฉะนั้น เมื่อเราจริงจัง เราก็จะเก็บความเครียดนั้น ไปคิด ไปนอนฝัน ไปอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะกลายเป็นผลกระทบกับตัวคุณ มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างเก็บความเครียด เมื่อมีเงินเยอะ งานก็ทำเยอะ สุขภาพเลยไม่ค่อยดี เพราะเครียด เพราะว่า มันถูกกดดัน หลายๆอย่างต้องทำพร้อมๆกัน ต้องสู้ ต้องลุยนะ ก็เลยสุขภาพไม่ค่อยดี แต่เมื่อไหร่ที่การเงินไม่ค่อยดีก็คืองานน้อย หรือความกดดันมันต่ำ การเงินไม่ค่อยเข้า สุขภาพดีเลยค่ะ ชิลๆสบายๆโล่งๆ แข็งแรงปึงปังดึงดังเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ เรื่องของการงาน ถ้าอยากจะเจริญหน้าที่การงานทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงนะคะ แนะนำเลยว่า อาสาเข้าไว้ ใครทำไม่ทำไม่รู้ฉันไม่สน แต่ฉันเนี่ยคุยกับหัวหน้าฉันเนี่ย คุยกับหัวหน้าเลย พี่คะ อันนี้หนูขอทำนะคะ อันนี้หนูขอจัดการนะคะ อยากไม่อยากไม่รู้ แต่ถ้าอยากจะเจริญในหน้าที่การงาน อาสาสมัครเข้าไว้ ทำเข้าไว้นะคะ บอกเลยลุยเลย อุ๊ย อันนี้หนูทำได้ อันนี้ฉันทำได้ ผมทำได้ค่ะ นะคะ ส่วนเรื่องของการงานเนี่ย ก็เป็นปกติของความขยันขันแข็งอยู่แล้ว มันอาจจะมีเบื่อมีเซ็ง แต่ก็ทำอยู่ดี เนาะ ช่วงนี้อาจจะโดนจ้องมองจับตามองจากเจ้านาย จากคนรอบตัว จากคนอื่น นะคะ มีความแบบอยากรู้ อยากเห็นเธอเป็นยังไง ฉันมองเขามา เอ๊ะ เธอทำอะไรอยู่อะไรยังไง เนาะ ยิ้มรับยิ้มสู้เข้าไว้ค่ะ ตามสไตล์ของเรา แล้วช่วงนี้ก็ถือว่า มันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นมันเหนื่อยหน่อยแหละ มันเริ่มต้นใหม่เนาะ มันทำอะไรใหม่ๆ มันก็ต้องเริ่ม เริ่มจากศูนย์ มันก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎ ให้พร้อม รับการต่อสู้ ให้พร้อมรับกับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา อย่าง เนี่ยได้ไพ่ได้ไพ่พระแม่ลักษมีละ ได้ไพ่คู่คู่แท้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเงินเลยไม่ต้องห่วงสักเท่าไหร่ อาจจะมี กระจุกกระจิกเข้ามา ให้แก้เคล็ดโดยการทำบุญกับโรงพยาบาล หรือซื้อพวกของมีคม ไม่ว่าจะกรรไกรตัดหญ้า ช้อน ส้อม มีด พวก พวกจาน พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอุปกรณ์ขัดห้องน้ำ ไปถวายพระ ไปถวายสงฆ์ หรือบริจาคให้กับโรงเรียนยากไร้ นะคะ อันนี้จะดีมากๆเลย เป็นการแก้เคล็ดในการเสียเงิน ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ เสียน้อย เสียยาก เสียมากเนี่ย เสียง่ายๆเลยนะ เอาล่ะค่ะ รู้แหละว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะ ลุยอะไรมากมายนะ เป็นช่วงปีใหม่เนาะ ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยราบรื่นสำเร็จได้ด้วยดี สำเร็จได้แบบง่ายๆ ทำอะไรก็ขอให้แบบ ลื่นๆเลยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างใจหวังดั่งใจหมายในทุกๆเรื่องเลยสำหรับชาวราศีกรกฎทุกท่าน นะคะ เอาละค่ะ ก็จบแล้วสำหรับการทำนายดวงชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนท์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ